สวัสดีครับเภสัชกรจักรพันธ์ชมสวนจากโรงพยาบาลกรุงเทพสิริโรจน์จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีนที่ทุกท่านจะได้รับในวันนี้ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับวัคซีนกันก่อนนะครับ วัคซีนคือสารชีววัตถุที่ฉีดเข้าสู่ร่างกายเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ถ้าเปรียบง่ายๆว่าร่างกายเราเป็นนักมวย วัคซีนก็เหมือนกับคู่ซ้อมที่จะช่วยซ้อมให้ร่างกายของเราเนี่ยฝึกฝน แล้วก็พร้อมที่จะไปต่อสู้กับเชื้อโรค ในกรณีที่เป็นโรคโควิด -19 นะครับ วัคซีนก็จะช่วยทำให้ร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันต่อโรคโควิด -19 นะครับ เวลาไปเจอเชื้อก็จะสามารถที่จะลดโอกาสการติดเชื้อได้ ชนิดของวัคซีนโรคโควิด -19 ในปัจจุบันมีอยู่ด้วยกันหลายแบบ อย่างเช่น ตัววัคซีนที่เป็นชนิดเชื้อตาย ชนิดเชื้อตายก็คือการทำให้ตัวเชื้อโรคเนี่ยมีการอ่อนฤทธิ์ลง แล้วก็ตัวซากของเชื้อโรคเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันของเรา ให้สร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อโควิด -19 หรือวัคซีนชนิดที่นำสารพันธุกรรมนะครับเป็นสารพันธุกรรมชิ้นเล็กๆจากเชื้อไวรัสโควิด -19 มาห่อหุ้มด้วยตัวไขมันชนิดพิเศษ หรือว่านำไปไว้ในไวรัสชนิดอื่นที่ไม่สามารถก่อโรคได้ในมนุษย์ พอฉีดเข้าสู่ร่างกายแล้วสารพันธุกรรมเล็กๆเหล่านี้ก็จะไปช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันของเรา ให้สามารถสร้างภูมิคุ้มกันที่ป้องกันโรคโควิด -19 ได้ แต่ก่อนที่จะเริ่มฉีดวัคซีน หากท่านมีประวัติในการที่จะแพ้ยาหรือแพ้อาหาร มีโรคประจำตัวที่ต้องรับประทานยาอยู่เป็นประจำ หรือว่ามีอาการไม่สบาย อย่างเช่นมีไข้สูง มีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายมาก มีการปวดศีรษะ หรือว่ารู้สึกหายใจหอบเหนื่อย ให้ท่านรีบแจ้งต่อบุคลากรทางการแพทย์ก่อนที่จะเริ่มฉีดวัคซีน เพื่อที่จะทำการประเมินความพร้อมในการที่จะฉีดวัคซีนในวันนี้นะครับ หลังจากที่ผู้รับบริการได้รับวัคซีนแล้ว ขอให้ท่านนั่งสังเกตอาการในจุดบริการอย่างน้อย 30 นาทีตามกำหนด โดยในจุดบริการนั้นจะมีบุคลากรทางการแพทย์ คอยดูแลท่านอยู่ พร้อมกับยาที่ใช้รักษากรณีที่เกิดอาการไม่พึงประสงค์ รวมถึงอุปกรณ์ช่วยชีวิตต่างๆ อาการไม่พึงประสงค์จากการได้รับวัคซีนนั้น แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มอาการใหญ่ๆ อย่างแรกคืออาการข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นได้จากการได้รับวัคซีน กับอีกอย่างหนึ่งก็คือการแพ้วัคซีน หรือว่าส่วนประกอบของวัคซีนนั้น อาการข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นจากการได้รับวัคซีน ที่พบบ่อยได้แก่อาการปวด บวม แดงหรือว่าร้อนบริเวณที่ฉีดวัคซีน อาการอื่นๆ ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับระบบอื่นๆ อย่างเช่นมีอาการง่วงซึม มีอาการมึนงง เวียนศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน ในบางท่านอาจมีไข้ ครั่นเนื้อครั่นตัว อาการเหล่านี้เป็นอาการที่ไม่รุนแรง และมักหายไปประมาณ 1-2 วัน บางท่านอาจจะมีอาการมาก อย่างเช่นว่ามีไข้สูง มีครั่นเนื้อครั่นตัว อาจจะต้องรับประทานยาลดไข้เพื่อที่จะบรรเทาอาการ หรือหากอาการนั้นยังไม่หายไป อาจต้องไปพบแพทย์ใกล้บ้าน เพื่อที่ทำการตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งครับ ในส่วนของการแพ้วัคซีนนั้น เกิดจากการต่อต้านของร่างกายกับวัคซีนเอง มีอาการแสดงอยู่หลากหลายรูปแบบ เรียกว่าการแพ้แบบอนาไฟแล็กซิส พบได้น้อยมาก อาการอนาไฟแล็กซิสมักจะมีอาการหลายอย่างร่วมกัน อย่างเช่นมีผื่นลมพิษขึ้นทั่วร่างกาย ปากบวม หน้าบวม หรือมีบวมตามหลอดลม เวลาหายใจได้ยินเสียงหวีดเนื่องจากมีภาวะหลอดลมตีบ อาจจะมีท้องเสียถ่ายเหลวคลื่นไส้อาเจียนรุนแรง ซึ่งอาการแพ้แบบอนาไฟแล็กซิสนี้มักเกิดขึ้นภายใน 30 นาที หลังจากที่ได้รับวัคซีน เพราะฉะนั้นขั้นตอนการติดตามอาการหลังจากที่ได้รับวัคซีนเป็นเวลา 30 นาทีนี้จึงมีความสำคัญมาก หากท่านมีความสงสัยหลังจากที่ได้รับวัคซีนไปแล้ว ขอให้ท่านติดต่อบุคลากรทางการแพทย์ที่ดูแลท่านอยู่ หรือหากท่านกลับบ้านไปแล้ว พบว่ามีอาการไม่พึงประสงค์จากการได้รับวัคซีน ขอให้เข้าพบแพทย์ที่บริเวณใกล้บ้าน เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียดโดยทันทีนะครับ และขอให้ทุกท่านกรุณารายงานอาการดังกล่าวในระบบไลน์หมอพร้อมด้วยครับ การได้รับวัคซีนเข็มที่ 2 ในกรณีที่ฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 แล้วท่านเกิดอาการข้างเคียง หรือเกิดอาการแพ้ที่ไม่รุนแรง ท่านสามารถได้รับวัคซีนชนิดเดิมในเข็มที่ 2 ต่อไปได้ครับ แต่ในกรณีที่ท่านเกิดอาการข้างเคียงหรือมีอาการแพ้วัคซีนอย่างรุนแรง การได้รับวัคซีนเข็มที่ 2 อาจจะต้องทำการพบแพทย์เพื่อพิจารณาการได้รับวัคซีนเข็มที่ 2 ต่อไป หลังจากที่ทุกท่านได้ทำการนั่งติดตามอาการจนครบ 30 นาทีแล้ว อย่าลืมพบเภสัชกรที่จุดบริการก่อนกลับบ้าน พร้อมทั้งสแกนแอปพลิเคชันหมอพร้อม เพื่อทำการนัดหมายการรับวัคซีนเข็มที่ 2 ต่อไปครับ อย่างไรก็ตาม หลังจากได้รับวัคซีนในวันนี้แล้ว ยังคงแนะนำให้ทุกท่านทำการป้องกันตัวเองจากโรคโควิด -19 ด้วยการสวมหน้ากากอนามัย รักษาระยะห่างทางสังคม เพื่อป้องกันการติดโรคโควิด -19 ดังเช่นเดิมนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุข และขอขอบคุณผู้รับบริการทุกท่านที่ไว้วางใจให้โรงพยาบาลกรุงเทพสิริโรจน์ร่วมดูแลสุขภาพของทุกท่าน ขอบคุณครับ